สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการติดตั้ง Joomla เวอร์ชัน1.5 กันนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องทำการอัปโหลดโฟลเดอร์ Joomla ไปไว้บนเว็บไซต์ของเพื่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ไปตามชื่อของโฟลเดอร์ Joomla ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้ามาที่หน้า Installation หน้าแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นการเลือกภาษานะครับ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่ภาษาไทยด้านล่างนะครับผม จากนั้นก็กดถัดไปหรือ next นะครับ ในหน้าต่อมาจะเป็นการตรวจสอบก่อนการติดตั้งนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนบนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการ connection ติดต่อกับ database นะครับ หัวข้อหลักที่สำคัญก็จะมีเรื่องของการจะมีอยู่ในหัวข้อของ configuration.php นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น no เนี่ย บางครั้งเราจะต้องทำการ copy code ตอนหลัง เพื่อมาสร้างไฟล์ configuration.php อีกครั้ง แล้วก็อัปโหลดไว้ในโฟลเดอร์หลักของ Joomla นะครับ ส่วนหัวข้อด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็คือบางครั้งจะเป็น on อยู่ หรือจะเป็นสีแดง เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรตอนนี้นะครับ เราสามารถข้ามหน้านี้ไปก่อนได้นะครับ โดยการคลิกถัดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าของลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ให้คลิกถัดไปได้ ต่อมาจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้ชื่อ host เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใส่ไว้ที่ localhost นะครับ แต่บางครั้งก็ต้องขึ้นอยู่กับเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือว่า host ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามีการกำหนดชื่อ host ตัวนี้เป็นชื่ออะไรนะครับ ทีนี้เราจะพิมพ์เป็น localhost นะครับ จากนั้นก็ใช้ชื่อ username ที่ได้จากทาง host นะครับผม หรือว่าเป็น username ที่เพื่อนๆสร้างเองตอนสร้างฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็น root นะครับ แล้วก็ใส่ password ชื่อฐานข้อมูลครับ ต่อมาในหัวข้อการตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยนะครับ จะเป็นการกำหนดชื่อหน้าของ Table ใน Database นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะ default มาที่ JOS นะครับ นั่นหมายความว่าจริงๆในหนึ่ง Database เนี่ยเราสามารถที่จะแยก Table ไว้สำหรับเว็บไซต์ได้หลายๆเว็บไซต์นะครับ โดยกำหนดตรงชื่อหน้าตรงนี้นะครับ อาจจะตั้งชื่อเป็น demo underscore ไว้นะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ตัวอื่นเราก็อาจจะเป็น web underscore ก็ได้แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะมีเว็บไซต์กี่ตัว จากนั้นเราก็คลิกถัดไปครับ ในหน้าถัดมาจะเป็นการตั้งค่าระบบ FTP ตรงนี้เราข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ นี่การตั้งค่าระบบหลักเนี่ยก็คือการใส่ชื่อเว็บไซต์ หรือจะเป็นสโลแกนที่เราจะไว้โชว์ด้านบนของเว็บเพจนะครับผม อาจจะใส่เป็นเก๋ๆก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ต่อมาก็เป็นอีเมลของ webmaster นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน อันนี้เราต้องจำไว้นะครับ เพราะในหน้าล็อกอินของ Administrator เนี่ย เราจะต้องใช้รหัสผ่านตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่ง หัวข้อล่างนี้จะเป็นการติดตั้งตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีความชำนาญในการติดตั้งหรือการใช้งานนะครับ ก็อาจจะทำการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างไปก่อน เพื่อเป็น guideline ในการดูการสร้างเมนู หรือว่ารูปแบบการสร้างบทความต่างๆก่อนก็ได้นะครับ เราสามารถลบตัวอย่างอันนี้ที่หลังได้นะครับผม ในที่นี้ผมจะทำการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างลงไปด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็กดถัดไปนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง Joomla เวอร์ชัน1.5 เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องไปทำการลบโฟลเดอร์ install หรือว่า rename โฟลเดอร์ install ออกนะครับผม ทีนี้ผมจะมาทำการ rename นะครับผม แล้วกลับไปที่หน้าติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 เมนูก็คือดูหน้าเว็บไซต์หลักและผู้ดูแลนะครับ ทีนี้เราจะไปดูหน้าเว็บไซต์หลักหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมีตัวอย่างข้อมูลต่างๆ ที่ทาง Joomla เนี่ยเตรียมไว้ให้เราเสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนู เรื่องของโมดูลต่างๆนะครับ เรื่องของ ผลสำรวจความคิดเห็น หรือว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาหรือบทความนะครับ ทีนี้ เราจะไปดูที่หน้าของ Administrator ด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะต้องมาที่ address bar นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า administrator เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ enter ตอนนี้เราจะเข้ามาสู่หน้า login ของ administrator แล้วนะครับ ก็ให้ใส่ user ที่เป็น admin นะครับ แล้วก็ password ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับ แล้วกด login นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาในหน้าของ Control Panel ของ Administrator ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆได้ตรวจเช็คเรื่องของ permission ของโฟลเดอร์ Joomla ซะก่อนนะครับ โดยไปที่เมนูHelp นะครับผม แล้วก็ System Info นะครับ ให้เลือกที่เมนูแท็บ Directory นะครับ Permission ตัวนี้ ให้สังเกตที่ Status นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Status ที่เป็นสีแดงเนี่ย จะหมายถึงอ่านไม่ได้ ตรงนี้เราต้องแก้ให้เป็นสีเขียวนะครับ คือต้องให้อ่านได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับผม โดยการไปกำหนด permission อีกทีหนึ่งในโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ